มา ขึ้นรถผมไปเลยเราไปพร้อมกันนี่แหละ
นั่นไงนั่นไงหญิงร้ายชายชั่วกำลังเริงรักกัน
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
อีพวกพนักงานที่ชอบใช้เต้าไต่แบบเนี้ยมันจะได้อยู่ไม่ได้ไม่ใช่มันนั่งลอยหน้าลอยตาทำงานอยู่แบบเนี้ย
ขอบคุณนะคะผู้จัดการ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยโก แกเห็นเหมือนฉันปะวะ
เห็นสิ ฉันเห็นเต็มสองตาเลยอะ สงสัยผู้จัดการจะมีเมียเพิ่มอีกคนหนึ่ง
นั่นสิถ้าเมียแกรู้จะเกิดอะไรขึ้นวะ
เออใช่ก็ผู้จัดการแกมีลูกมีเมียแล้วฉันว่านะถึงเวลาแหละที่เราสองคนจะต้องเปิดโปงคนชั่ว
ดีจ้า จัดไปจ้า โกแต่แกว่าไหมอีนางหมิวเนี่ยทำเป็นหงิมหงิมเรียบร้อยเรียบร้อย ร้ายไม่เบาเลยว่ะแก
เออใช่ ฉันว่านะ ถึงเวลาที่เราสองคนต้องผดุงความยุติธรรมแล้วค่ะ
ไปสืบต่อ
เออหมิว เดี๋ยวเอาเอกสารการสั่งซื้อไปให้ผมที่ห้องทำงานด้วยนะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะผู้จัดการ เดี๋ยวหมิวขอเช็คเอกสารอีกสักนิดนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวหมิวตามเข้าไปให้นะคะ
สวัสดีครับ
โกหญิงมาเช้าเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อุ๊ย เราผู้จัดการมาที่ห้องทำงานพวกเราแต่เช้าต้องการอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรผมไปทำงานก่อนนะ
หล่อน ดูสิผู้จัดการมีพิรุธมาก
เออสุดว่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะพี่โกพี่หญิง วันนี้มาทำงานเช้าจังเลยนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
เฮ้ย พูดเหมือนกันเลยว่ะพิรุธชัดมาก
แล้วทีเนี้ยเราจะทำยังไงดีกับหญิงร้ายชายชั่ว
เราก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มสิจ๊ะเพื่อนสาว
หืมยังไงจ๊ะเพื่อนสาว
ตามฉันมาจ้า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงหญิงร้ายชายชั่วกำลังเริงรักกัน
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป หลักฐานเด็ดมัดตัวเลยจ้ะเดี๋ยวฉันส่งให้เมียผู้จัดการก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าแบบนั้นอะมันง่ายไปเราอะโพสต์ลงไลน์กลุ่มบริษัทดีกว่า อีพวกพนักงานที่ชอบใช้เต้าไต่แบบเนี้ยมันจะได้อยู่ไม่ได้ไม่ใช่มันนั่งลอยหน้าลอยตาทำงานอยู่แบบเนี้ย
ความคิดเลิศมากเลยค่ะเพื่อนหญิง งั้นเดี๋ยวฉันพิมพ์ก่อนนะ อ่ะเธอลองอ่านดู
ประกาศจะประกาศตอนนี้บริษัทเรามีหญิงร้ายชายชั่วมั่วกันในที่ทำงานฝ่ายหญิงเป็นพนักงานสาวหน้าตาดีมีชื่อเล่นนำหน้าว่าหอส่วนฝ่ายชายมีตำแหน่งใหญ่ระดับหัวหน้าแต่ว่ามีลูกมีเมียแล้วเรามาช่วยกันโหวตดีกว่าไหมว่าจะทำยังไงกับการผิดศีลธรรมในที่ทำงานและการใช้เต้าไต่ของผู้หญิงคนนี้โหเลิศดีมากโพสต์เลยมันจะได้จดจำ
ได้เลยฉันโพสเลยนะ1 2 3
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวหมิวจัดการให้นะคะ ค่ะ
อ๋ออยู่นี่นี่เอง
มีอะไรหรือเปล่าคะผู้จัดการ
เดี๋ยวค่อยเล่าดีกว่า เดี๋ยวไปทางนู้นกับผมก่อน
ไปไหนเหรอคะ
ไปทางหน้า
เต็มสองตาเลยหญิงก็ร้ายชายก็ชั่ว
มีอะไรเหรอคะผู้จัดการ
นี่หมิวยังไม่เห็นในโพสต์กลุ่มของบริษัทเราใช่ไหมเนี่ย
โพสอะไรเหรอคะ
ก็โพสต์ของคนที่ใช้ชื่อว่าผู้หวังดีไง เอาไปดูเองแล้วกัน
ประกาศจ้าประกาศ ตอนนี้บริษัทเรามีหญิงร้ายชายชั่วมั่วกันในที่ทำงาน ฝ่ายหญิงเป็นพนักงานสาวหน้าตาดี มีชื่อเล่นนำหน้าว่า หอ ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้อะคะ ผู้จัดการคะ หมิวไม่อยากถูกไล่ออกอะค่ะ ผู้จัดการต้องช่วยหมิวด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรนะหมิว เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเอง
ได้อีกรูปแล้วค่ะ เพื่อนขา แบบนี้ก็ต้อง
โพสสิคะ
โพสสิคะ หญิงก็ร้ายชายก็ชั่ว
อืม
นี่ฉันโพสเลยแคปชั่นแบบนี้ดีไหม
เออ เลิศ
เอาเพิ่มไหม
เฮ้ย
พวกคุณนี่เองผู้หวังดี
แล้วทำไมล่ะคะก็ในสิ่งที่เราสองคนทำมันคือความจริงคุณนั่นแหละกำลังทำให้บริษัทเสื่อมเสียเสียดายเป็นถึงผู้จัดการอาวุโส โอ้ไม่น่าทำเรื่องเสียหายให้กับบริษัทขนาดนี้เลย
ใช่ เด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปเล่นกับมันเหรอครับ ฮะ ผมถามคำหนึ่งเถอะ นี่ผู้จัดการไม่รู้เหรอ ว่าเด็กอ่ะมันเข้ามาเพื่อหวังตำแหน่งหน้าที่การงานอ่ะ
แต่หมิวไม่ได้เป็นอะไรกับผู้จัดการจริงๆนะคะ พี่โกกับพี่หญิงกำลังเข้าใจหมิวกับผู้จัดการผิดนะคะ
โอ้โหเช้าๆนั่งรถมาด้วยกันคิดว่าไม่มีใครเห็นเลยเหรอจ๊ะ
หมิวก็แค่ติดรถผู้จัดการมาทำงานก็เท่านั้นเองอะค่ะ
เอาหมิว ทำไมมาเดินริมทางคนเดียวแบบนี้ล่ะ
พอดีรถวินมอไซค์ที่หมิวนั่งมามันเสียกลางทางอะค่ะหมิวกลัวสายก็เลยรีบเดินมาเองดีกว่า
รู้ไหมว่าแถวเนี้ยมันอันตราย แล้วหมาก็ดุมาก
จริงเหรอคะผู้จัดการ
จริงสิ ทีหน้าทีหลังอย่ามาเดินคนเดียวแบบนี้นะ มา ขึ้นรถผมไปเลย เราไปพร้อมกันนี่แหละ
ขอบคุณนะคะ
แล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นในห้องผู้จัดการล่ะครับ
เรื่องนั้นน่ะ ให้ผมอธิบายเองดีกว่า โอ้ย
ผู้จัดการคะ ตาผู้จัดการเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เศษอะไรกระเด็นเข้าตาผมมาแต่คงไม่ใช่ฝุ่นแน่ครับ
งั้นเดี๋ยวหมิวเอาออกให้ดีกว่าค่ะ
ดีครับ ขอบใจมากนะหมิว คนแก่ก็ซุ่มซ่ามแบบนี้แหละ
แหมผู้จัดการยังมาตลกอีกนะคะ งั้นอยู่นิ่งๆก่อนนะคะ เดี๋ยวหมิวดูให้
นี่เราสองคนเข้าใจผิดกันเหรอครับ
ก็ใช่นะสิคะ
โอ้ งั้นพวกเราก็ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะไปโกเราไปทำงานเถอะ
มันจะง่ายไปไหมครับ พวกคุณทำผิดแล้วขอโทษง่ายๆแล้วเดินหนีไปแบบนี้ ผมสามารถไล่พวกคุณออกได้ ที่พวกคุณทำให้ผมกับหมิวเสื่อมเสียชื่อเสียง
อ๋อ อย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับเราสองคนรู้เท่าไม่ถึงการ
ผมจะไม่ไล่พวกคุณออก ลึกๆพวกคุณก็เป็นคนดีนะ แต่เสียอยู่อย่าง พวกคุณ ชอบสอดรู้สอดเห็นไปหน่อย เอาเป็นว่า ผมจะทำเรื่องพักงานพวกคุณ1 เดือน โดยที่ไม่จ่ายเงินเดือนพวกคุณ ตกลงไหม
ตกลงค่ะได้ค่ะโอเคค่ะ
ยังไม่จบนะคะ ในเมื่อพวกพี่ทั้งสองโพสต์สร้างเรื่องกันได้ ก็ต้องกลับไปแก้ข่าวด้วยการ โพสต์คลิปขอโทษหมิวกับผู้จัดการ แล้วก็เอาไปลงทุกช่องทางที่พวกพี่เคยลง
ได
ได้ค่ะ
้ค่ะ
จ้ะ
จริงๆแล้วอ่ะหมิวจะฟ้องร้องพี่ทั้งสองคนก็ได้นะคะ แต่หมิวไม่อยากทำ เพราะหมิวสงสารครอบครัวของพวกพี่ แต่ต่อไปเนี้ย พี่โกกับพี่หญิง อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ การที่เราเอาคนอื่นมาพูดให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอ่ะ มันคือการใส่ร้ายป้ายสี ไม่ใช่ผู้หวังดีเลยนะคะ
เอามา เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้พวกคุณ พอไหม
ค่ะ
ผมโกครับ
น้องหญิงเองนะคะ
เราสองคน
จะมาบอกว่าเราจะขอโทษ
ผู้จัดการแล้วก็น้องหมิว
คือ เรื่องที่เราเข้าใจผิดคิดว่าเขาอาจจะมันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เราเข้าใจผิดกันไปเอง
ใช่ เราเข้าใจผิด
เขาเป็นคนดีมาก
ดีที่สุด
มีคุณธรรม
จริยธรรม
มีความเมตตา
ปราณี
เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนดีทุกคนเขาเป็นคนดีจริงๆค่ะ
เราสองคนผิดเองนะคะ
เรามันชั่ว